สวัสดีค่ะ เก็บบรรยากาศ อันนี้คือ ทัศนศึกษาของเด็กๆ บ๊ายบายเด็กๆ รถสองชั้น ทัศนศึกษาไปอยุธยาเนาะ โรงเรียนบ้านท่าเกษมเรา อันนี้เด็กๆ บ๊ายบายเด็กๆ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะเด็กๆ ไปอยุธยา อันนี้ป หก บายบายบาย เจอกันตอนเย็น ตอนเย็นเดี๋ยวมารอรับ โอเคค่ะ อันนี้คณะผู้ปกครอง อันนี้คณะผู้ปกครองมาส่ง บรรยากาศจะเงียบมาก บรรยากาศจะเงียบมาก เหลือคุณครูกระปุก <laughs> คุณครูกระปุกเฝ้าโรงเรียน โอเค เจอกันตอนเย็นมารับเด็กๆ อันนี้โรงเรียนบ้านท่าเกษมของเรานะคะคุณ บรรยากาศยังไม่ได้มาถ่ายรูปข้างผนังเลยค่ะ รูปข้างผนังก็จะเป็น อ่า ป้ายนี้ ป้ายนี้เดี๋ยวคุณครูเขาจะ เขาจะย้ายอยู่ อันนี้ภาพบรรยากาศ อันนี้คือภาพฝาผนังเนาะ ภาพวาดฝาผนังสวยงาม นี่ค่ะ อันนี้คือศรัทธามุ่งมั่นสร้างสรรค์เด็กไทยให้ก้าวไกลด้วยมือครู สถาบันดีที่สุด ศิษย์มีครู โอเคค่ะ เย็นนี้มารับอีก จะเป็นผู้ปกครองวุ่นๆแล้วเย็นนี้ ก็จะมารอรับกัน นี่ค่ะ บรรยากาศโรงเรียนบ้านท่าเกษม ขอบคุณค่ะ เจอกันตอนเย็น